สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำมื้อไดเอทที่ไม่จำเจอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็พี่ก้อยก็เพิ่งจะกลับจากยิมนะคะ และช่วงนี้ก็มีเวลาน้อยในการทำคลิปนะคะ อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะคะ ยังติดตามกันอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ละสามคลิปหรือสองคลิปนะคะ เพราะว่าพี่ก้อยช่วงนี้เวลาทำคลิปน้อยมาก โอเค เราไปดูมื้อไดเอทนะคะ ของพี่ก้อยช่วงนี้พี่ก้อยไดเอทแบบไม่จำเจกันเลยค่ะทำง่ายมากห้านาทีจะเป็นเมนูบ้านๆเลยค่ะ ก็คืออ่าผักเหลียงนะคะ ผักของทางใต้ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีเยอะมากเลย พี่ก็จะผัดไข่นะคะ แล้วก็กับกุ้งนะคะ กุ้งที่แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอก กระเทียมสับเลยค่ะ ก้อยก็ ใส่กุ้งนะคะ คือจะกินกับน้องควีนด้วยก็เลยผัดเยอะหน่อย กุ้งสุกใส่ไข่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ผัดเหลียงไข่กับกุ้งของเรา อาหารแบบนี้ก็เป็นมื้อไดเอทได้นะคะ ผักเยอะๆ เราไม่ได้ใช้น้ำตาล แล้วก็น้ำมันมะกอก แล้วก็โปรตีนจากกุ้งและไข่ค่ะ ควันขโมงเลย ควันฉุยเลย ร้อนๆเลย เราไปทานกันเลยดีกว่า นี่ค่ะ มื้อสุดท้ายพี่ก้อยไม่ได้ทานข้าวนะคะ มื้อเย็น ก็จะทานแค่ เป็นโปรตีนกับผักนะคะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเราได้จากผักอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ผักเหลียงเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ อืม อร่อย ผักที่เราทานไม่จำเป็นต้องเป็นผักสลัดนะคะ ขอให้เป็นผักที่มีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ ในตัวผักเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้ว พี่ก้อยเลยมาแชร์ว่ามื้อไดเอทของเราไม่จำเป็นต้องจำเจหรือจะต้องเป็นผักที่กินกับสลัดแล้วก็เป็นไก่เป็นไข่นะคะ เราก็สามารถดัดแปลงเมนูอ่ะมื้อคือดัดแปลงเมนูอาหารกับข้าวในชีวิตประจำวันทำให้มันคลีนได้นะคะ โอเคไว้มาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ